สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอนำเสนอ ฮานอยกาชาดนะครับฮานอยกาชาดของวันที่สามสิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับฮานอยกาชาดก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะจะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันเลยนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นๆกันเท่านั้นนะครับ แนวทางเท่านั้นนะเขาลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับ อ้าวมีอะไรบ้างมาฝากก็มาดูกันเลยนะครับ สี่กับห้านะครับสี่ ห้า หกนะอ่า เลขวินก็สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับตัดตัวใดใดตัวหนึ่งออกก็ได้นะตัวที่มันจะไม่ออกอ่ะ <laughs> ตัวที่มันจะไม่มา <laughs> แล้วรู้ได้ไงว่าตัวไหนจะไม่มาใช่ไหม คิดว่าเก้าไม่มานะ คิดว่าเก้าไม่มานะ อืม อ่าใครไม่ชอบเก้าก็จัดออกไปนะตามอาจารย์นะ สี่เอา สี่เจ็ด ห้าเจ็ดนะครับ สี่แปดห้าแปด สี่เก้า ห้าเก้านะครับ สี่ศูนย์ห้าศูนย์สี่หนึ่งห้าหนึ่งเอา หนึ่งห้าหนึ่งครับ ถ้าหกมาเดี๋ยวหก แปดสิบสิบสองก็คงจะหก เก้าศูนย์หนึ่งประมาณนี้นะครับ เราเน้นที่เก้าศูนย์หนึ่งใช่ไหมอ่าใครว่าเก้าไม่มาก็ตัดออกนะครับประมาณนี้นะ อาจารย์ว่าเก้าดับแน่ๆรอบนี้ครับ เราเน้นที่ห้านะเน้นที่ห้าก็ตรงนี้นะครับ อ่า จึ๊บอ่าเรียบร้อยแล้วฮานอยกาชาดนะครับฮานอยกาชาด อืม เราเน้นที่ตรงนี้นะเด่นนะครับ อ่าสีเขียวเนี่ยข้างล่างเป็นตัวรองนะอ่าอันนี้ก็เป็นเด่นเหมือนกันเพราะเราเน้นที่ห้าใช่ไหมห้ารูดวิ่งนะครับส่วนชุดวินเนี่ยพิจารณาดูนะครับส่วนมากมันจะมาสามตัวบนละประมาณนี้ แต่มันก็หลายชุดหน่อยหาเด่นมาตัดเอาครับตามนี้นะครับอ่ะจดเอาเลยคราวนี้ฮานอยกาชาด สี่เก้า ห้าเก้า สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ สี่หนึ่ง ห้าหนึ่งเด่นนะไปกลับด้วยนะครับส่วนหกเป็นตัวรองนะอ่าครับตามนี้เลยครับอ่า เรียบร้อยแล้วครับจดเอาจดเอาเดี๋ยวให้เวลาดูไม่ทันก็ดูใหม่อีกสักสามรอบก็ได้ อืมประมาณนี้นะครับ อืมครับโอเคครับอ่าครับขอขอขอบพระคุณมากๆนะครับ อ่าขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับสวัสดีครับอ่า